สวัสดีครับ คลิปนี้มีชื่อว่า บ้านร้างเมืองคอน ตำนานความสยองแห่งเมืองคอนกับบ้านร้างสุดเฮี้ยน บ้านอาถรรพ์ที่มีลายของเทพพนมรอบบ้าน ปกติภาพนี้จะอยู่บนโลงศพ เราจะสังเกตได้ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่แล้ว บ้านหลังนี้เป็นของครอบครัวนายทหารท่านหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาศัยอยู่ด้วยกัน 4 คน พ่อแม่กับลูกชายอีก2 คน แล้วอยู่มาวันหนึ่ง นายทหารท่านนั้นกับภรรยาก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตทั้งคู่ ที่บ้านก็เหลือแค่พี่น้อง2 คน เรื่องมันคงจะดี ถ้า2 คนพี่น้องใช้ชีวิตอยู่กันตามปกติ แต่มันไม่ใช่อย่างนั้น สองพี่น้องมักจะทะเลาะกันบ่อยครั้ง เรื่องสมบัติก็ทะเลาะกันเรื่องแย่งสมบัตินั่นแหละครับ ทะเลาะกันรุนแรงจนกระทั่งวันหนึ่ง เกิดเหตุฆาตกรรมฆ่ากันตาย ก็ไม่ทราบว่าคนพี่ฆ่าน้อง หรือคนน้องฆ่าพี่ แล้วอำพรางศพไว้ในบ้าน ทำให้ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว จนเพื่อนบ้านระแวกนั้นเข้ามาทัก เพราะคิดว่าอาจจะเป็นแค่หนูตาย แต่เจ้าของบ้านก็ไม่จัดการเรื่องกลิ่นสักที จนเพื่อนบ้านต้องแจ้งความให้ตำรวจเข้าไปดู ก็พบกับศพผู้ชายนอนอยู่ในห้องน้ำ สภาพศพมีน้ำเหลืองไหลเยิ้ม เริ่มอืดและมีหนอนไชตามลำตัวแล้ว บริเวณศีรษะโดนตีด้วยของแข็งจนกะโหลกยุบ ส่วนคนที่ก่อเหตุนั้นก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดี หลังจากนั้นก็ไม่มีใครมาอยู่บ้านหลังนี้อีกเลย ทิ้งร้างไว้จนถึงปัจจุบัน เรื่องราวความหลอนเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีกลุ่มวัยรุ่น 4-5 คน เข้าไปลองของในบ้าน แล้วเจอทั้งผีผู้ชาย ผีผู้หญิง ใส่ชุดไทยโบราณ หลอกหลอนวิ่งหนีกันบ้านแทบแตก หลังจากวันนั้นจากแค่บ้านร้างที่มีประวัติฆาตกรรม ซึ่งปกติก็ไม่ค่อยจะมีใครอยากผ่านอยู่แล้วถ้าไม่จำเป็น ก็ได้กลายเป็นบ้านเฮี้ยน ใครที่ผ่านไปผ่านมา หน้าบ้านนั้นก็ต้องโดนหลอกทุกคน บางก็ว่าเห็นผู้ชายออกมายืนอยู่ที่รั้วหน้าบ้าน บางก็ว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยออกมาเดินอยู่บนระเบียงชั้นสอง จนไม่มีใครกล้าผ่านไปผ่านมาบริเวณบ้านหลังนั้นในตอนกลางคืนอีกเลยถ้าไม่จำเป็น แม้แต่เพื่อนบ้านที่อยู่กำแพงติดกัน ก็ยังทนไม่ไหว ต้องเดือดร้อนไปหาหมอผีมาทำพิธีสะกดวิญญาณในบ้าน เพื่อไม่ให้ผีออกมาหลอกใครได้อีก แต่ถึงจะสะกดวิญญาณไว้แล้ว แต่เพื่อนบ้านบริเวณใกล้เคียง ก็ยังคงได้ยินเสียงแปลกๆ ดังออกมาจากบ้านหลังนี้อยู่เป็นประจำ แต่ด้วยความเคยชิน พวกเขาก็ใช้ชีวิตอยู่กันตามปกติ เพียงแต่พวกเขาจะไม่เปิดหน้าต่างบ้านที่อยู่ฝั่งเดียวกับบ้านร้างนั่นเลย ไม่รู้ว่าปัจจุบันบ้านหลังนี้ถูกรื้อถอนไปแล้วหรือยัง หรือว่ามีผู้เช่า หรือได้ขายให้กับผู้ซื้อคนใหม่ไปแล้ว และปัจจุบันก็ยังไม่มีข้อมูลแจ้งของบ้านหลังนี้แต่อย่างใด เป็นไงกันบ้างครับ หลอนพอหรือเปล่า ขอบคุณเรื่องเล่าจากกระทู้เด็ดพันทิป แล้วก็อย่าลืม แชร์เรื่องนี้ไปให้เพื่อนๆของคุณได้หลอนกันด้วย ไม่อย่างนั้นระวังคุณจะหลอนอยู่คนเดียว